คุณรู้ไหมว่าการมีสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลยสักบาท หลายครั้งสิ่งที่ทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงจริงๆ คือนิสัยเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม คลิปนี้จะพาคุณไปค้นพบ 10 นิสัยง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมหรือฟิตเนสหรู คุณจะได้เห็นว่าความสดชื่นแข็งแรง และมีพลังใช้เพียงแค่การปรับพฤติกรรมเล็กๆ เท่านั้น และถ้าคุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้สุขภาพที่ดีจะกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด สุขภาพดีคือพื้นฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ หลายคนมักจะคิดว่าการดูแลสุขภาพต้องใช้เงินจำนวนมาก เช่นต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพง ต้องเข้าฟิตเนสหรู หรือเข้าคอร์สดูแลสุขภาพต่างๆ แต่ความจริงแล้วสุขภาพที่ดีเกิดขึ้นได้จากนิสัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องเสียเงินเลย เพียงแค่เราใส่ใจและทำอย่างต่อเนื่องร่างกาย และจิตใจก็จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การไม่มีโรคภัย แต่หมายถึงการที่เรารู้สึกสดชื่น มีกำลังมีสมาธิที่ดี และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมั่นคง หนึ่งในพื้นฐานที่สุดที่หลายคนมองข้ามคือการนอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับที่มีคุณภาพทำให้สมองได้พักผ่อนระบบภูมิคุ้มกันฟื้นฟู และฮอร์โมนต่างๆทำงานสมดุล การนอนดึกหรือนอนน้อยต่อเนื่องอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การปรับเวลานอนให้เหมาะสมและหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนก่อนนอน จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายโดยไม่ต้องเสียเงิน อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำคือเชื้อเพลิงที่ทำให้ระบบในร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่น การดื่มน้ำสะอาดอย่างสม่ำเสมอช่วยขับของเสียรักษาอุณหภูมิร่างกาย และทำให้ผิวพรรณสดใส ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนละเลย แต่กลับส่งผลมากต่อสุขภาพ การขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย แม้จะไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆการเดินการยืดเหยียด หรือการทำงานบ้านก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานหรือความดันสูง การใช้ร่างกายให้นานที่สุดจึงเป็นสิ่งที่ควรทำในทุกวัน โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ หรือเสียเงินเพื่อออกกำลังกายเพิ่มเติม การหายใจอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะการหายใจลึกๆ และช้าๆ ก็ช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเต็มที่ลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบลง สุขภาพดีไม่ได้มาจากร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่จิตใจก็มีผลอย่างมาก การฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัวการคิดบวก และการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ช่วยให้ความเครียดลดลง และส่งผลต่อภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ดีขึ้น เพราะเรามีทัศนคติที่สงบและเปิดกว้าง การพักสายตาจากหน้าจอก็เป็นนิสัยที่ควรทำ เพราะการใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องนานเกินไปทำให้เกิดอาการล้าและปัญหาสายตา การละสายตาออกไปมองธรรมชาติ หรือสิ่งรอบข้างบ้างช่วยฟื้นฟูสมอง และทำให้ร่างกายได้พัก สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็มีผลโดยตรงต่อสุขภาพ การจัดห้องให้สะอาดอากาศถ่ายเท หรือโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบช่วยให้ร่างกายและจิตใจสบายขึ้นลดการสะสมของเชื้อโรคและความเครียด การหัวเราะและการสร้างช่วงเวลาสนุกสนานกับเพื่อนหรือครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุข ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการลดความเครียดและการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อสุขภาพกายและใจดีขึ้นสิ่งเหล่านี้จะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตทั้งหมด ร่างกายที่สดชื่นทำให้ทำงานได้เต็มที่มีสมาธิมากขึ้น และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ดีกว่า ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็แน่นแฟ้นขึ้น เพราะเรามีอารมณ์มั่นคง และพร้อมที่จะรับฟังผู้อื่นมากกว่า สุขภาพดีจึงเป็นเหมือนต้นทุนที่ทำให้โอกาสความสำเร็จในชีวิตเพิ่มขึ้นทั้งในเรื่องการงานความสัมพันธ์และความสุขโดยรวม ลองดูตัวอย่างของสองคนที่ทำงานในตำแหน่งเดียวกัน คนแรกนอนดึกดื่ม แต่น้ำหวานไม่ค่อยออกกำลังกาย และมักจะอารมณ์เสียง่ายเพราะร่างกายอ่อนล้า ส่วนอีกคนเลือกนอนให้เพียงพอดื่มน้ำมากขึ้นหมั่นเดิน หรือขยับร่างกายระหว่างวัน และพักสายตาจากหน้าจอบ้าง แม้ไม่ได้ใช้เงินเพิ่มแต่ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันอย่างมาก คนที่สองจะมีร่างกายสดชื่นทำงานได้มีสมาธิ และสร้างความมั่นใจให้กับหัวหน้า และเพื่อนร่วมงานมากกว่า เมื่อเวลาผ่านไปความแตกต่างจากนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ ก็จะสะสมเป็นโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตในชีวิต สุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องแลกด้วยเงินมากมาย แต่คือผลลัพธ์จากการดูแลตัวเองในเรื่องเล็กๆ ทุกวัน การนอนให้พอการดื่มน้ำมากขึ้นการขยับร่างกาย หรือแม้แต่การหายใจลึกๆ ก็เปลี่ยนพลังชีวิตได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณทำต่อเนื่องสุขภาพที่ดีจะสะสมจนกลายเป็นกำลังสำคัญทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยเริ่มดูแล แต่ให้เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ที่อยู่ตรงหน้าคุณทันที เพราะทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้กำลังสร้างอนาคตที่แข็งแรงสดใส และเต็มไปด้วยพลังให้กับคุณ สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ